สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมาแกะกล่อง Body Mist ค่ะ จะว่าเป็นเป็น Body Mist อันแรกที่นุ้ยซื้อเลยนะคะ อันนี้เป็นของ Artistry Studio ค่ะ เป็นเหมือนคอลเลกชันพิเศษของเขานะคะ กล่องน่ารักมากๆ เห็นเป็นชุดสาวกิโมโนนะคะโตเกียวคอลเลกชันนะ Body Mist อันนี้ทำไมนุ้ยถึงสนใจ เพราะว่าเขาเป็นกลิ่นยูสุค่ะ แล้วก็น่าตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่า Artistry หรือ Amway เขาจะโด่งดังเรื่องการทำอะไรให้ออกแนวธรรมชาติอะนะ อันนี้เป็นการแกะกล่องด้วยนุ้ยยังไม่เคยแกะกล่องเลย วู้ขวดใส ๆ ถ้าไปดูในเว็บไซต์ตอนแรกนุ้ยนึกว่าขวดสีเขียวเข้ม ปรากฏว่าไม่ใช่ว่าอันเนี้ยเขาไม่ใช่น้ำหอมนะ เขาเป็น body mist คือจริงๆแล้ว body mist อะค่ะ มันก็คือเป็นมีน้ำหอมอยู่นั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้เข้มข้นเท่า Eau de Toilette หรือว่า อี ดี พี ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากรู้ความแตกต่างไปดูคลิปนี้ได้นะคะนุ้ยมีคลิปบอกเออให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เอาไว้เนาะ อ่ะวันนี้เวอันนี้เป็น body mist นะ แต่ความพิเศษก็คือว่าเขาไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่แพ้แอลกอฮอล์ก็ ใช้ได้นะอู้ โอเค เขาบอกว่าอันนี้ก็คือให้ความชุ่มชื้นกับผิว เพราะมันเป็นน้ำอะนะ เป็นน้ำแล้วก็เอามาสเปรย์ผมก็ได้ เหมือนขนมอะ แต่หอมน่ากินมากๆ น่ารักมากๆ อันนี้เป็นขนาด หกสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา retail อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นุ้ยคิดว่าที่เมืองไทยก็น่าจะมีนะ แล้วเพื่อนๆสามารถไปลองดูได้ Top note ของเขาจะมีเกรปฟรุตยูสุแล้วก็พีชค่ะ ตอนเปิดมารู้สึกว่าพีชจ๋ามากจนเหมือน bubble gum อะค่ะ พอทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเนี่ยกลิ่นยูสุถึงจะชัดขึ้นมา แต่เหมือนกับว่ามันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนุ้ยจะรีวิวไปด้วยเลยละกัน Middle Note ของเขามี Water Lily นะคะ แล้วก็ Green Ivy เพราะฉะนั้นน่าจะให้ความเขียวเนาะ และก็ Lily ค่ะ ส่วน Base Note เนี่ยจะมี Musk Sandalwood และ Amber ค่ะ ตอนนี้ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ กลิ่นก็จางลงไปมากอะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ expect ได้อยู่แล้วอะค่ะสำหรับ body mist คือมันกลิ่นเบาๆ มีช่วงแรกเท่านั้นเองที่เปิดมาแล้วแรงนิดหนึ่ง ไม่ใช่แรงอะนะ ชัดกลิ่นชัดนิดหนึ่ง แล้วก็จะออกเย็นๆด้วย เอ่อ ตอนนี้มันก็คือนุ้ยดมนี้นุ้ยแทบจะไม่ได้กลิ่นเลย <laughs> เออพยายามนึกอยู่มันคือกลิ่นอะไรหลังจาก สามสิบ นาทีพีชเบาๆยูสุหน่อยๆ คือกลิ่นเขาชื่อยูสุแต่รู้สึกว่ายูสุมันไม่ได้นำอ่ะ เป็นเหมือนพีชนำเบาๆ บางๆ มากกว่าค่ะนึกว่าแบบนี้น่าจะเหมาะกับเหมือนกับประมาณเด็กมัธยมอยากฉีดน้ำหอม เริ่มใช้อะไรเงี้ยสำหรับเด็กๆอะค่ะ ตอนกลิ่นเปิดมานี่ก็ค่อนข้างเด็กเลยนะ ประมาณคล้ายๆ Moschino Toy ทูอะค่ะ แต่ว่ากลิ่นดมง่ายกว่านั้นนะ อันนั้นจะหวานเจี๊ยบ อันนี้หวานแต่ยังไม่ไม่เจี๊ยบมาก นี่ก็ลองสเปรย์บนผมดูนะ ก็ไม่ค่อยได้กลิ่นอะไรเท่าไหร่อะค่ะ นุ้ยลองสเปรย์ลงบนผ้านะคะ บนเสื้อนุ้ยเนี่ยแหละก็อยู่ได้นานถึงประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ และกลิ่นก็จะค่อนข้างชัด ฟุ้งไหมไม่ฟุ้งนะคะ แต่ว่าเป็นกลิ่นพีช มีแบบ citrus เบาๆอยู่ข้างหลังอะค่ะ เน้นไปทางพีชน่ารักน่ารักอะค่ะ ดมแล้วก็สบายดีนะนุ้ยว่าเออไว้สเปรย์ก่อนนอนก็น่าจะ work ดีค่ะ
โอ้ออกก็ แนะนำไหม แนะนำให้น้องๆสำหรับคนที่เริ่มอยากใช้น้ำหอมแต่ไม่ค่อยมีกลิ่นแล้วกันนะ แล้วมันก็เออมันก็ให้ความชุ่มชื้นที่ผิวดีนะ จับผิวแล้วไม่มันเหนอะเหนอะไม่รู้อะเออมันเหมือนกับมันมีน้ำมันอะไรหน่อยๆอยู่ที่ผิวอะค่ะ ชุ่มชื้นตามที่เขาต้องการเนาะโอเคค่ะ ยังไงก็ไปลองกันเล่นๆก็ได้นะคะ สนุกสนุกขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย